อะไรเช็ดปากให้พ่อเลยสิ
ไปจ้า
เจ้าผีน้อย ผีน้อยแค่มอง อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้แค่มองไม่เห็นดูฟันดิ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 เลยไหนดูฟันดิ
ดูด้วย ว้าย
แล้วผีน้อยหน้าขาว
ผีปอบ
จากแล้ว
ปิกาจู
บริโอ บริโอ
อะไรโปลิโอเนี่ย
แวมไพร์เห็นแวมไพร์ แวมไพร์ดูดูดูกิตินเป็นแวมไพร์ดูกิตินเป็นแวมไพร์ทำน้องมือไผ่นี่ ดูดูฟันกิตินดูฟันกิตินดูฟันแวมไพร์กิตินทำแวมไพร์สิ ยิงฟันสิ
ไปก่อน บ๊ายบาย
โอเค
จะตกแล้ว
ไปตั้งมานอนเร็วๆปิดไฟ
เร็วเร็ว
ไปทำตอนไหนเนี่ยไปทำตอน
ปังปังปัง
ไปทำตอนไหนเนี่ยพ่อถามก่อนไปทำตอนไหนเนี่ย ไปแอบทาแป้งตอนไหนเอาข้าวสารมาจากไหน เอาข้าวสารมาจากไหน
มาจากตรงเตะ
กรุงเทพ
ไปแล้ว
ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
จังพวกกู
ใช่เดี๋ยว
ว่าจะจังแล้วดูปักแล้วมันไม่หายปุ๊บ
พี่ตังมา
ทำไมเธอเอาแป้งมาเล่นฮะโดนขี้รังใช่ไหม เอ๊ะแม่มัน แอบมาออกก่อน ออกก่อน เอาออกก่อน ไหน เดี๋ยวน้องมีอยู่มีอยู่มีจริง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  ไอ้โกหก ไปแม่เอาให้เดี๋ยวมาหาพ่อไปออกเด็บ
พ่อมันเหรอ พ่อมันหรือแม่มัน เราลองดูกันก่อน
เมียวเมียวเปลี่ยนไป เมียวเมียว
โอ้ใหญ่มาก
ดูแม่
ออกยังมาดู
เอาดู
ไม่ดู
ไม่ต้องดูเอาดูแม่มันสิ ดูแม่มัน
โอ้โหน่ากลัว
ไม่ออก
จุ๊บหน่อยจุ๊บแม่เหมียว อ่ะจุ๊บพ่อแม่เหมียวก่อนจุ๊บพ่อแม่เหมียวก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะ
หมดแล้ว
เอาแม่เหมียวมาจุ๊บเลย แก้มแม่เหมียวมาแก้มแม่เหมียวเอาแก้ม
อันนี้หนูใส่ลายมา
ทำแก้ม ทำแก้มป่อง ทำแก้มป่อง
ออกแล้วบอกพ่อกูเอาแม่พ่อกูดู
แก้มมา แก้มมาแก้มมาแก้มมา
แม่พ่อกูดู
เดี๋ยวไปแปรงฟันแล้วก็นอนไปดึกแล้ว
แล้วไปดมดาครับพ่อไปตาย
แต่ออกมาถึงปึ่งนะ
ตดเลยตดเลย
ออกมาทั้งที่
ตดเลย
ยวงเลยนะ
ปูด
อะไรแวมไพร์
เอ้าเขี้ยวหวังเป็นอะไร
พญาบอกนอนหลับแล้วครับพญาบอก
คราวนี้พี่ก็เป็นด้วยนะจริง
<laughs> พญาบอกผู้หญิงนอนหลับแล้วครับ เกาขาให้ก่อน
พี่จะเราลมจมติดติดติด เราด้วยกันนะ แม่จะเกาขาให้เด็ก ทำไม ปูดปูด
ก็นอนไง
เป็ดแปะเป็ดลบแม่หนูไม่กำหนด
มีแต่เม็ดข้าวเต็มหัวอยู่เนี่ยแปลออก
ติดที่ไปเอาข้าวสารมาตั้งแต่ตอนไหน
นี่เหรอ ป้าอยากเดี๋ยวจินจะให้ดู Oh no นาทีเสีย
โอ้เสียตุกที่
No, that we แม่ แม่บอกว่าพยายามบอกนอนหลับแล้วครับ
ว่าพญาบอกนอนหลับไปแล้วพญาบอกพี่นอนหลับแล้ว
หัวโป๊กแท็บเล็ตเหรอ
อะไรโอ้ยแท็บเล็ตบอก เอาออกแล้วอ่ะโอ้ยประกันขี้ตา
แม่ ไม่กลับหลัง
แม่เปียละไอ้เปียขยะแม่เปีย แม่พวกไงโอ้ตัวนู้นมาเจ็บ ไหน
ไปดีกว่าเอา
พญาบอกนอนหลับแล้วพญาบอกผู้หญิงนอนหลับแล้ว พญาบอกผู้ชายก็นอนหลับแล้ว
พยายามก็เลยเป็นแม่
ไม่จัดการเลย คนโน้นคนเสื้อเหลือง
ดีด้วย
ผู้ชายเห็นไหมผู้ชายก็ทีมเดียวกันเราทีมเดียวกันเห็นไหม เราสีฟ้าเขาสีเหลือง
เบาๆสิ
กังฟูจัดการ
เป็นคน
ทางโน้น
อะไรคะแม่
กังฟูจัดการคนโน้น
ได้
กังฟูจัดการเลย
จะเป็นอะไรดูจ๋าแล้ว
โอ้โห โอ้ทีเล็กมาแล้ว
เอาเลย ไปยืนเลย โอ้ไดโนเสาร์มันร้องเสียงดังมากเลยกังฟู
มันน่ากลัวแต่
กังฟูจัดการกังฟูเอาละ
แป้งเต็มหัวอยู่เนี่ย
ฉันปิด
โอ้ข่าวสารมาจะใส่นี่ ไม่ได้แบบข่าวสารมาเล่นก็คอย
ใครไปตักข้าวมา
ไม่ได้ไปตาข่าวไหม ฮะ
ใครไปตักข้าวมา
ไม่ข่าวสารเต็มก่อนได้
เอายักษ์เขียวทีนี้ยักษ์เขียวเตรียมไปยักษ์เขียว ยักษ์เขียวมา
ฉันไม่รู้เธอ เธอเป็นใคร
เธอเป็นอะไรเธอจะเป็นอะไร
เธอจะ
อันนี้อะไรวูแมนเหรออะไรนะ มาทำโทรศัพท์สิ เอาพ่อจะไปแปรงฟันแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย กิตตินอบ๊ายบาย
เอ้ยอย่าเปิด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตุ้ม
อ้าวกิตตินสวัสดีครับกิตตินสวัสดีครับพี่ตังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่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 
<laughs>
อ้าว